เฮ้ย3ตัว
เต็มตี้โอ้โห
หายแล้ว
ต้องเก็บกล่องเดิมก่อนแป๊บนึง
ล้มล้มเยอะล้ม มาดูหนึ่งบัฟเลือดก่อน ตายตามมาทำไมล่ะหนู <laughs> ตามมาทำไมล่ะหนู
มอสผมไปหาเพื่อนก่อนแล้วนะ
ได้แล้ว
อยู่หน้าผมอยู่หน้าผม
ผมตามไปแล้วพี่
อยู่หน้าผมนะอยู่ตรงข้างล่างตัวหนึ่ง
กำลังวิ่งไปหาครับ
มันเล็ง เขาเล็ง
ล้มล้มล้ม
ผมอยู่เขาเล็งผมอยู่ หลังหินล้มใช่ไหมพี่
ทนายเหมือนกัน โอ้ยเลงรอเลย
น่าจะบอดพี่หมี
ใช่ครับอันนี้บอท
เท้า
ออกไปครับพี่กำลังไปครับ
เฮ้ยส
พี่
โนสโน
พี่ขับฮอแทนหน่อย ขับฮอแทนหน่อยนะ
เฮ้ยข้างหลังก็มีนะ
ไอ้สไนด์สองสไนด์สอง
ใช่ทิศตรงนู้นนะมีอยู่
สองตัวพี่
เฮ้ย
ครับโอเค
ข้างๆก็มี
เห็นแล้วเห็นแล้ว
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่ง
เขายิงฮอ
แตก
เราอยู่พี่
เอาสวย
เนี่ยพี่ควันเต็มเลย
ใครอะโอมปะ
เฮ้ยแต่วงไกลด้วยไปเล่นไปหาที่เล่นในวงก็ได้มั้ง
ได้พี่ได้
วงมันต้องว่ายน้ำอ่ะ
แตก
เอานี่ไงยัดเลยไปยัดเลย
เอาเข้าดิครับ ผมได้สไนใครมาไม่รู้สิ
แตก
เอานี่ไงดาว
เข้าวงก่อนไป
กำลังไปพี่กำลังไป
เนี่ยหัวโผล่เห็นไหมเห็นหัวโผล่โผล่เห็นไหม
ดาว
ล่วงยัง ล่วงยัง
คนละตัวเปล่าคนละที่หรือเปล่าคนละที่
ล่วงยัง
ไม่อันนี้อยู่บนหอคอยหอคอย
หรือเปล่า
ที่เดียวกัน
มีตัวหนึ่ง
นี่หน้าผมอ่ะ
ว่าละ กำลังไปพี่รอแป๊บนึง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เล่นป้อมนะเล่นป้อมนะ ดาว ยิงป้อมหน่อย
ไปไหนแล้วอ่ะ
โดนสไนโดนสไนอยู่ฝั่งนู้นพี่อยู่
ตรงไหนครับ
ขับเรือขับเรือ
บนบ้าน บ้านตรง airdrop เลยพี่
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคครับ
เราต้องสลิงไปฝั่งนู้นนะ
โอ้เขาต้องไปอ่ะ
เราขึ้นสลิงตรงกระเช้า
ได้พี่ได้
แตก
ตรง
อ้าวเรียบร้อยตาย
ร้อย
หมด
ตาย
มีตรงนี้มีตรงนี้
ไม่ต้องแล้วล่ะ
มีตรงนี้อีกตีหนึ่งตีหนึ่ง
ไม่ต้องโอเค โอเค
เขาไปรอในวงแล้วน่ะ คนตีกันอยู่
ทีมละสองตัว
ข้ามว่ายข้ามไปแล้วกัน อยู่ข้างล่างอัปเกรด
อ้าวล่วงสวย
อ้าวเขายิงนี่หว่า
ขอเข้าพี่
เราพี่เรายิง
ผมยิงพี่
เตรียมตัวนะพี่
เขาจอดเขาจอดน่ะ
ยัดเลยนะผมยัดแล้วนะ
โอ้ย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 หนูล้ม
เหลืองเหลืองอะ
ไม่ใช่
อุมะ
อยู่หน้าพี่ก๊อฟอะ
ไม่ต้องอยู่หน้าผมนี่แหละไม่ต้องไปอยู่หน้าใครแล้วเขาสลิงไปแล้วเขาสลิงไปแล้ว
ไทเกอร์ยิงโคตรไกลเลย
เขาขับรถผีไปแล้ว เขาขับรถผีไปในโกดังคู่แล้ว
โอเคมานี่ละ เก็บเพื่อน สายันสายันสัญญา
หมด เอ อยู่ตรงหลังรั้วอยู่ตรงหลัง
เล่นไฟเล่นไฟ
ในโกดังพี่
รั้ว
ร่วงหนึ่ง ยิงไปเดี๋ยวก็โดน
ล้ม
แคทว
ล้ม
ไม่เจอละ
ใต้โอ้ยตรงนี้เต็มเลย ใกล้อัปเกรดอะแล้วก็ใต้
เจอพี่
อยู่แล้วอยู่บนเขาอยู่บนเขาที่ 300
กังหันอะ เต็มเลยตรงเนี้ย โอ้ยทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย
แตก
เล่นคลาสใหม่ด้วยนะ
อ๋อนี่คัดใหม่อยู่หลังหิน
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
เข้าละ
แตก
อุ้ย
เฮ้ยบนนี่ตลอยตีอยู่บนเขานี่
เท้า
ครับ
ตัวโอเดน อยู่บนบ้านด้วยนะตัวหนึ่ง แตก บ้านแตก
อืมคนราคา
นินจา
พี่สลิงพี่
โอเคสวยตาย
โอ้โห เกือบ
เนี่ยมันต้องมีคนใดคนหนึ่งล้มก่อน